สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับบัวนะคะ จากช่อง Bua Patiwarat ค่ะ วันนี้บัวก็นอนอยู่บนเตียงนะคะ เพราะว่าบัวไม่สบายนะคะมา 5 วันแล้ว ซึ่งบัวก็ตั้งใจจะกลับไปทำงานวันจันทร์นี้นะคะ ก็พักอีก 2 วันเสาร์อาทิตย์ แต่ก่อนไปทำงานนั้นนะคะ บัวก็ต้องมีผลตรวจนะคะ ว่าตัวเองไม่ได้ติดเชื้อโควิด ไปยื่นที่ทำงาน ซึ่งบัวก็ได้กรอกข้อมูลในแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าจะไปตรวจด้วยตัวเองบนรถนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงนั้น บัวก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเป็นครั้งแรกของบัวนะคะ เคยเห็นให้เพื่อนๆเขาไปตรวจกัน ครั้งนี้ก็เป็นทีของตัวเองแล้วนะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและก็เพื่อนๆที่ทำงาน ก็จะไปตรวจกัน เดี๋ยวบัวจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูวิธีการตรวจนะคะ หาเชื้อโควิดบนรถกับบัวเลยค่ะ จะเป็นยังไงนั้นบัวขอตัวอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วไปกับบัวเลยค่ะ และตอนนี้นะคะบัวก็อยู่บนรถกับสวานเต้แล้วนะคะ ซึ่งสงสารสวานเต้มากเลย เพราะว่าสวานเต้เป็นกลุ่มเสี่ยงนะทุกคน แต่ก็ด้วยที่บัวบอกว่าบัวมั่นใจว่าไม่ใช่นะ เพราะว่าบัวอาการก็ดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ต้องการเอกสารที่จะไปยืนยันที่ทำงานเฉยๆก็เลยมาตรวจ แล้วก็ถือโอกาสนี้จะทำวิดีโอนั่นเองนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ ทุกคนยังไงก็เป็นกำลังใจให้บัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเดินทางไปกันค่ะ และตอนนี้บัวก็มาถึงที่ตรวจแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่กำลังทำงานอยู่ เดี๋ยวบัวจะพาไปดูตื่นเต้นตื่นเต้นทุกคน
Välkomna!
Tjena, hej.
Vem har bokat?
โย
Det är du, jag kommer på din sida.
โอเค
Då lägger du ditt ID-kort i den här.
อ๋อ
Perfekt.
Surface
Kommer jag alldeles strax.
ซึ่งตอนนี้นะคะก็มารอคิวกันมีหลายคันเลยนะคะ มารอ โดยเจ้าหน้าที่ก็จะเดินเอาถุงพลาสติกมาให้เราเนี่ยหยอดนะคะ บัตรประชาชนลงไปนั่นเองนะคะ ซึ่งบัวก็หยอดไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็รอคิวนะคะ บัวเป็นคันที่2มาดูกันค่ะ ซึ่งเวลานัดของบัวนะคะณตอนบ่าย 2:30ตอนนี้ก็บ่าย 2:20และอีก10 นาทีนะคะ นี่ก็คือคันแรกคันข้างหน้าของบัวนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เก็บไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งในการตรวจนะคะก็มีหลายจุดเป็นแหล่งจุดหลายๆจุดนะคะ ตามสถานที่ใกล้เคียงของเรานะคะ โดยที่ของบัวก็อยู่นอกเมืองสต็อกโฮล์มนะ และตรงนี้ก็ไม่ใช่โรงพยาบาลนะคะ แต่เป็นสถานที่เล่นไอซ์ฮอกกี้นะคะ
Så, då ligger ett informationsblad i där. Det läser man igenom noga från början till slut.
อ๋อ
Handlar om ett toppstest i 3 steg.
Okej.
Svalg, näsa och saliv. Har du gjort det tidigare?
Nej.
นี่ Första gången.
Nej. Första. När man läser bladet där så framgår det väldigt tydligt i vilken ordning man tar de här 3 stegen.
Okej.
อ๋อ
Och det är en toppspinne man använder till alla 3 stegen. Så det är viktigt att ta dem i rätt ordning.
Det är samma alltså.
Samma tops.
Ja.
Steg 2 är viktigast. Och det är att man topsar väldigt, det är näsa steg 2. Att man topsar väldigt försiktigt rakt in i näsan.
Okej.
Absolut inte uppåt i näsan.
โอเค
Väldigt försiktigt rakt in successivt.
Okej. Men ganska långt in ska man vara, eller?
4-5 centimeter
I näsan, okej.
i näsan, rakt in.
Rakt in.
Absolut inte uppåt.
Inte uppåt. Okej. Okej.
Och när ni har topsat färdigt alla tre stegen, lägg gärna provröret i plastfickan i det kortet ligger i.
Ja. Okej.
Men ni tar bort kortet.
Vi tar ID-kortet, vi byter plats på dem.
Ja.
Ja. Och sen då?
Och ni parkerar var ni vill, antingen rakt fram här borta eller ner till vänster.
Okej.
Och när ni är klara sen kommer ni tillbaka i bilen, samma väg som ni kom. Så tar jag emot provröret här.
Okej. Okej. Ja.
Så läs bladet noga.
Ja.
Topsa i lugn och ro.
โอ้ทัก
Kommer ni tillbaka sen.
Okej.
และนี่นะคะก็คืออุปกรณ์ในการตรวจครั้งนี้นะคะ ก็มีหลายอย่างเขาอธิบายมานะคะ พอได้อุปกรณ์แล้วก็ไปหาที่จอดรถตามสถานที่ตัวเองต้องการนะคะ แล้วตรวจเสร็จนะคะ โดยหยอดเข้าไปในจมูกเขาบอกประมาณ 3-4 เซนติเมตร แล้วก็เอาผลตรวจเนี่ยกลับไปที่คิวนะคะ ไปยื่นให้เจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งนะคะเขาก็จะบอกขั้นตอนของเราแบบนี้แบบนี้เลยนะคะ ตามขั้นตอนนะคะ สวานเต้แนะนำมาค่ะ เป็นคุณหมอในรถอีกแล้วนะคะ สวานเต้ Are you ready สวานเต้
<laughs> Inte jag.
อุปกรณ์นะคะ ก็มีนี่เลยนะคะสำลียาวๆตรงนี้เลยนะคะ
Näsa. Fälla provpinnen så. Skrap.
ไม่รู้เหมือนกันประมาณนี้นะคะ
Stoppa för samla cellerna innan man spottar dopp.
คันแรกเสร็จแล้วทุกคนไปแล้วค่ะคันแรก ได้มาแล้วค่ะ สิ่งแรกคืออันนี้นะคะ เราต้องล้างมือก่อนค่ะ มาล้างมือกัน
Man ser inte om man.
ล้างมือค่ะ ได้แอลกอฮอล์นะคะทุกคน
Mm.
สำลีแอลกอฮอล์ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ถุงลงไป
Ta ut den.
แล้วก็สิ่งนี้นะคะ คือสำลีที่ต้องหยอดเข้าไปนะคะ โอเค เอิบนะ อะไร
Ja.
โอ้ เปิดแล้วค่ะทุกคน ได้มาแล้ว
Kasta i påsen.
ทุกอย่างก็ต้องลงถุงเดิมนะคะ ทุกอย่าง ขั้นตอนแรกเข้าไปในปากของเรา ขั้นตอนที่สองเข้าไปในจมูก แล้วก็บ้วนทุกอย่างลงมาที่ตรงนี้ เอาไปให้เจ้าที่ตรวจค่ะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะกับบัว
Se vad det är. Du kan.
ทุกคนมาเริ่มกับบัวนะคะ ขั้นตอนแรกเข้าไปในปากนะคะ 5 นะคะ 5 second
5 second dollar.
โอ้ย
<laughs>
อ๋อ
Oh. Nej, men,
ทิชชู่
men va?
นะ
Han tar inte så långt in då. Han rakt in.
ต่อไปก็เอาอันเดิมนะคะ หลังจากออกจากปากแล้วนะคะ มาใส่จมูกนะคะ อ่ะ เริ่มค่ะ
More. More, more, more. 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 5 centimeters.
โอเค
Ja, jag tror att <laughs> jag vet inte.
โอ้ยไปก่อน
Go round and round. Open näsan.
หลังจากที่สอดเข้าไปในปากแล้วนะคะ จมูกแล้ว แล้วก็บ้วนน้ำลายใส่ตรงนี้แล้ว แล้วก็เอานี้ใส่ปากเข้าไปด้วยกัน
Ja,
ผสมคนกับน้ำลายของเรา
ordentligt. Ordentligt.
อ๋อ
Just.
ให้เชื้อให้เห็นว่ามีการเชื้อนะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็หยอดนี้เข้าไปในนี้นะคะ พร้อมค่ะทุกคน แล้วก็หยอดเข้าไปแล้วค่ะนะคะ เอาออกนะคะ แล้วก็ทิ้งใส่ถุง
Pinnen där.
ใหญ่
Ja. Skruva på korken.
ส่วนไอ้นี้ก็
Mm.
ปิดไว้
And put the...
แล้วก็ใส่ทุกอย่างเข้าไปใน
Mm.
ที่มีบัตรประชาชนของเรา
Yeah. And take away the ID card. Take away the ID.
แล้วเอาบัตรออกนะคะ แล้วก็เหลือแต่อันนี้ แล้วก็เหลือแค่นี้เอาไปคืนเจ้าหน้าที่นะคะ อันนี้ แต่ทุกอย่างที่เราเทสนะคะ ก็เก็บทิ้งบนถุงนี้ ทิ้งให้หมดเลย อย่าให้เหลือซากนะคะ อันนี้เราเก็บไว้นะคะ เป็นข้อมูล ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปยื่นผลให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ ไปพบกับเจ้าหน้าที่เลยค่ะ นี่เราก็มารอนะคะ เอาผลตรวจนี้ให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ เราก็รอขั้นแรกก่อน
That's the only I need.
Only did
Everything is registered and the answer is going to be in between 2 to 5 days. SMS eller mail.
SMS. Vi får ett, okej.
โอเค
Ja, men bra.
Ha en trevlig helg.
Tack så mycket, hej då.
Ja, detsamma nu.
และตอนนี้นะคะ การตรวจก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะคะ ใช้เวลาเพียง 5 นาทีนะคะ บนรถนะคะ โดยเจ้าหน้าที่แนะนำบอกว่าผลการตรวจนี้นะคะ ก็จะแจ้งผลทาง SMS และก็อีเมลนะคะ ภายใน 2-5 วันนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ เสาร์อาทิตย์ ถ้าบัวโชคดีจะได้ผลก่อนจะได้กลับทำงานวันจันทร์ แต่ถ้าผลยังไม่ออกนะคะ ภายในวันจันทร์บัวก็ต้องหยุดต่อนะคะ จนกว่าจะได้ผลเพื่อจะได้ไปทำงานต่อนั่นเองค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ตื่นเต้นนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ ก็ไม่เจ็บเลยนะ ก็แค่ทำตามขั้นตอนนะคะ ผลก็ เป็นไงก็รอลุ้นกับบัวนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้บัวด้วยนะคะ หวังว่าจะได้ผลโดยเร็วได้กลับไปทำงานโดยเร็วนะคะ มีความสุขทุกคนค่ะ บ๊ายบาย และก็ตอนนี้นะคะ ผลการตรวจก็ส่งอีเมลมาให้บัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันอาทิตย์ก็เป็นผล negative ค่ะ บัวก็ไปทำงานได้ในพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ และเจอกับบัวใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้านะคะ มีความสุขทุกคนค่ะ บ๊ายบาย